นี่คือการเปิดตัวของ เจ้าสัวนะ เจ้าสัว เจ้าสัว กำลังมองหน้าต่าง เพราะว่าจะต้องทำยังไง ที่จะออกไป ท่องเที่ยวข้างนอกให้ได้ นี่คือเจ้าสัว น่ารักมาก สัว สัว แล้วเขาก็หิวด้วยตอนเนี้ย เขา วางมาดวางมาด <coughs> สัวเขาวางมาด เดี๋ยวจะติดตามสัวให้ ทุกวันเลยนะ สัว สัวหันมาหน่อยลูก หันมาหน่อยหันมาหน่อย ไม่หันมาพ่อก็หันกล้องไป นี่คือเจ้าสัวนะ แนะนำให้ เอฟ ซี ได้รู้ว่าเจ้าสัวเนี่ยนี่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  เออสัวเออ หิวยังลูก หิวยัง หิวยังถ้าหิวพ่อจะทำให้กินนะ <laughs> ไม่ต้องบ่น อ่า เอาแค่นิดหนึ่งก่อนนะ